ไอ้มันบ่แพงดอกจะไปหาหมอแพงกว่า
อืม
แต่แม่ไปเอ็กซเรย์ฮอดบัดอยากตัดถิ่มตัวขานั่น
จะมันปวดมันทรมาน
จ้าว่าสิ มันปวดทรมานเดี๋ยวนี้ว่าทรมานแล้วสบายแล้ว
จ้ะ
มันบ่แพงดอกพี่น้อง มากินสิได้เบาสิได้เศร้า
อืม
สิบ่ได้ปวดสิบ่ได้ลุกโอยนั่งโอยนอนโอย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้แม่แดงแม่ไพบูลย์ลวดส่งเนี่ย กินเนี่ย บ่ โอยแล้วบ่ปวดแล้วสบายนอนดี ลุกก็ง่าย
จ้ะ
เข้าห้องน้ำก็ง่าย
อืม
แต่ก่อนกี่มันบ่ง่าย ทรมานมาสามปีกว่า ถัดมาเจอ
สุด อืม
ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่
เจ
กินแฝงเดียวทอนน่ะรู้จักเลยพี่น้อง
จ้ะ ถือว่าถูกกับยามากเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ามากินเด้อพี่น้องเอ้ย
สุดคุ้มไหมแม่
จ้าสุดคุ้ม
ค่ะ
บ่แพงดอกเขาเที่ยวหาหมอเดือนหนึ่งสามเทียสี่เทียเนี่ยมันปวดเนี่ย แพงกว่า
หมดเยอะกว่านี้อีกเนาะแม่
จ้าเบิดเยอะ
ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับพรนะคะวันนี้พรออกมาเยี่ยมลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนและไวมากๆนะคะคือลูกค้าท่านนี้มีอาการคือปวดหัวเข่านะคะเป็นระยะเวลามาประมาณสามปีแล้วก็ก่อนหน้านี้คือหมดกับค่าใช้จ่ายในการรักษาเป็นระยะเวลานานแล้วก็หมดไปเยอะมากนะคะ ทานแล้วไม่เห็นผลลัพธ์พอได้มาทดลองทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะวันนี้ก็ยินดีที่จะออกมาแชร์ประสบการณ์นะคะตอนนี้พรก็อยู่ที่อำเภอบ้านตำบลบ้านเพียนะคะอำเภอ
ตำบล
ตำบลเมืองเพีย
เมียงเพีย
อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นของเรานะคะแล้วก็ตอนนี้เราไปฟังไปดูตัวจริงแล้วก็ฟังเสียงจริงกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณแม่บอกกับท่านผู้ชมนิดนึงคุณแม่ชื่อว่าอะไรคะ
คุณแม่ชื่อแม่ไพบูลย์ลวดทรง
แถวนี้เขาเรียกแม่ว่าแม่ชื่อเล่น
ชื่อชื่อชื่อเล่นแม่ชื่อแดง
อ่าคุณแม่แดงนะคะ
ค่ะ ค่ะชื่อจริงชื่อไพบูลย์ลวดทรงอยู่บ้านเลขที่ห้าสามหมู่สี่ตำบลเมียงเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะก่อนที่แม่อ่าแม่เจอผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราในช่องทางไหนบ้าง
อยู่ในช่องทางโทรศัพท์ค่ะ
อ่า
พ่อเห็นแล้วเจอ ได้เบอร์เพลิน ก็เลยลองซื้อ มากินลองเบิง แล้วก็กินได้หนึ่งกองกองนะเอ้ยอ่ะโซแผงหนึ่งกองหนึ่งวันนี้สามแผง
อ๋อคือได้
ค่ะ กองหนึ่งมันราคาพันสี่สิบสี่บาท
จ้า
มานี่ แม่นี่ก็เลยกินเมืองในแผงหนึ่ง เข่าแม่นี่สิปวดเข่าเอามากินแก้เข่าว่าปวดเข่าเข่าเป็นมาได้สามปี กินยาหยังก็บ่ถูกไปฉีดยาหมอใดก็บ่เศร้า มานี่แม่ก็เลยมากินอันนี้เบิ่งดีดีบูน
อ่าเห็นเหมือนโฆษณาเหมือนตัวเองก็เลยสั่งสั่ง
จ้า จ้าเหมือนตัว ท่านจ้าจ้าแล้วก็ กินเบิ่งได้แผงหนึ่งมันเบา แล้วก็นอน นอนดีนอนหลับ
อืม
เขาก็กินแซ่บ กินแซ่บนอนหลับบันทอนเนี่ยกินดีบูนเนี่ย
<laughs> จ้า จ้า
ค่ะ
ไม่คือก่อนหน้านั้นคือแม่แบบมันปวดมากถึงขั้นนอนไม่หลับหรือว่ายังไง
เรา ค่ะปวดปวดมากปวดมากแล้วก็นอนบ่หลับ
อ่า
พลิกเคียงไปทางใดจังซี่ก็โอ้ย
จ้า
พลิกซ้ายก็โอ้ยพลิกขวาก็โอ้ยเวลาสิงอเข่าขึ้นเตียงลงเตียงนอนก็โอ้ย
อ่า
เดินเข้าห้องน้ำก็โอ้ย
จ้า
ก่อนสิเข้าห้องน้ำหรือว่าลงมาหนึ่งเข่า
อืม
สร้างกิน นางลง แล้วก็ลุกบ่ได้หาแนวกองขืน
จ้า
บัดมาพอ ไอ
ดีบูน
ผลิตภัณฑ์ของดีบูน กินแล้วมันเบา ลุกบ่โอ้ยนั่งก็บ่โอ้ย
จ้า อ่าจ้าแม่
สำบาย
อ่า
ผู้ใด เห็นแม่แดง หรือแม่ไพบูลย์กินเนี่ยกะ
อืม
ลองกินเบิ่งเด้อค่ะเด้อแม่แดงนี่ว่าดีดี
<laughs>
ได้กินแล้ว
จ้า
มันเบาเฮ็ดเวียกได้ดำหน้าได้แต่ก่อนกี่สามปีแม่แดงลงขี้ตมมาได้
อ่า
ขันลงสิสิข้านขืนเดี๋ยวนี้ลงไปแล้วว่าได้ข้านขืน
จ้า อ่า
ลุกขืนได้ไปง่ายมาง่ายลกกาได้ดำหน้าได้
จ้า โอ้ถือว่ากลับมาใช้ชีวิตได้ปกตินะคือคือก่อนที่ก่อนหน้านี้คือ
จ้า ทำได้ชีวิตใหม่ล่ะค่ะ
อ่ะทำได้ชีวิตไป
จ้า
สุดยอดเลย
ค่ะ
คือคุณแม่มีปัญหาเรื่องปวดหัวเข่านะคะ
จ้าปวดหัวเข่า
เป็นข้างเดียวหรือสองข้างคะแม่
เป็นสองข้างแม่เป็นสองข้าง
มันเป็นถึงขั้นว่ามันงอมันงอแล้วมันเหยียดออกไม่ได้เหยียดแล้วงอไม่ได้นะคะ
มัน จ้าขันเข่ามากสิแล้วขันเสียออกไปสิก็ต้องจับออก
อ่าอ่าแม่
ข้างนี้ก็จับออกจังสินะ
ค่อยค่อยจับ
ถ้าเอาเข่ามาจ้า
คลายออกก่อน ค่อยตั้งหลักก่อนค่อยจะไปได้ใช่ไหมแม่
จ้าสั่งหลักก่อนมันค่อยไปได้
ค่ะ มัน
เวลาลุกขึ้นสิกะ
อืม
แข้งโตคอยขึ้นที่ละข้าง
จ้า
เดี๋ยวนี้ว่าได้เป็นแบบนั้น เดี๋ยวนี้สินั่งแล้วสิลุกขึ้นได้เลยนั่งพับเพียบได้
อืม จ้า
แต่ก่อนกี่สองสามปีมานั่นแม่พับเพียบบ่ได้
อืม
คือว่ามันเจ็บนะ
จ้ามันตึง
ไปวัดไปว่าดิสิไปวัดเนี่ยสิสินั่งโต๊ะ สินั่งนับพับเพียบน้ำเพลินทั้งสี่บ่ได้
<laughs> จ้าต้องเอาโต๊ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นั่งพับเพียบน้ำเพลินได้
อ่า
บ่ได้นั่งโต๊ะ สำบาย
ค่ะ ค่ะ
เบา ขาเวลาเดินเวลายาง
ระยะเวลาที่แม่เป็นมาสามปีเนี่ยแม่ไปรักษาแบบไหนมาบ้าง
แม่ไปโรงพยาบาลไปหาหมอเอ็กซเรย์
จ้า
หมอก็ว่าว่าเป็นหยัง ว่าเป็นหยังคือปวดแต่คุณหมอ
เออ
คือไข้คือบวม
จ้า
หมอก็เอายาแก้ปวดให้กินซื่อๆแล้วกับยาไข้เส้นนั่นนี่นะ
จ้า
จ้ามันก็บ่หาย ป่านนี้ไปคลินิกคลินิกเพิ่นก็ฉีดยาใส่หัวเข่า
ค่ะ
ข้างนี้แล้วก็ฉีดใส่ข้างนี้ในอาทิตย์หนึ่ง ฉีดมาที่แรกมันก็เบายุ่นนะแต่ว่ามันก็เก็บอยู่งอไปงอมาสิก็เก็บ
จ้า ค่ะ
มานี้ เดี๋ยวนี้จะพัดแม่ท่านยาท่านผลิตภัณฑ์อันนี้แม่ว่าได้ฉีด
จ้าแม่ค่ะ
แม่สิท่านตานี่แม่ก็เบา
แม่ไปไปรักษาอย่างเงี้ยแม่หมดค่าใช้จ่ายเยอะเยอะมากไหม
ค่าใส่ใจขันไปไอ้ คลินิกแม่ก็
อ่า
เบิดเถียวละ หาหกร้อยอยู่เขาฉีดฉีดให้
อ๋อ
สองเข้านี่
จ้า
ที่ละเข็มเป็นสองเข็มอ่ะสองเข้าน่ะ เดือนหนึ่งแม่สิไปสองเทือสามเทือ
จ้าโอ้เดือนหนึ่งสองสามครั้งนี่ถือว่าบ่อยนะคะ
จ้ามันปวดมันอยู่บ่ได้มันปวดแม่อยู่บ่ได้
รอบละห้าร้อยหกร้อย จ้า
แม่ก็ไป บัดแม่มัดท่านนั่นผลิตภัณฑ์ดีผู้แล้วเนี่ย
แต่ อืม จ้า
แม่เบา
อ๋อ
แม่สบายใจ
จ้า
แม่ว่ากังวล
ถือ
แต่ก่อนกี่แม่กังวล
ค่ะ
แม่ว่าเป็นตายูคือว่าเป็นแบบนี้ เก็บหลายแบบนี้
ค่ะ
สิเฮ็ดกินได้ตีสิสั่งสุลูกสุหลานกินได้ตีแม่ก็วางสิเนาะ
จ้า
แต่ มานี้ แม่ก็มา พักผ่อนน้ำเที่ยง
เออ
แม่ก็มาเบิ่งอันโทรศัพท์แม่ก็เลยเห็นที่เดียวนี่ละแม่บ่เห็นจักเที่ยเด้
จ้า <laughs> เห็นครั้งเดียวก็เลยโทรมาสอบถาม
เห็นครั้งเดียวได้เขียน ได้เขียนเบอร์โทรเพิ่นอยู่ในจอโทรศัพท์อ่ะก็เลยเขียนใส่ข้างเตียงไว้เตียงนอนแม่นั่นอยู่ตาราง
จ้า
พักผ่อน
จ้า
นั่นละแม่ก็เลยได้เอามา
อ๋อค่ะคุณแม่เจอเจอที่ตอนพรไปสัมภาษณ์ลูกค้านะคะเห็นว่ามีอาการเดียวกันนะคะก็เลยลอง
กิน ค่ะ ค่ะ
จดเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ลองโทรมาสอบถามนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ได้สั่งแบบไหนไปทาน
สั่งแบบไอ้
แบบ
แคปซูล
แบบแคปซูลตัวนี้นะคะเนี่ยตัวนี้คุณแม่สั่งผลิตภัณฑ์แคปซูลแม่สั่งไปทั้งหมดกี่กล่อง
แบบแคปซูลค่ะค่ะ ค่ะแคปซูลตัวนี้ สามกล่อง
อ๋อ
อ๋อแม่มาสองกล่องของ
ทานทานไปแล้วทั้งหมดสองกล่องนะคะ
จ้าสองกล่องของที่สามสั่งใหม่ยังไม่ทันมาส่ง
สองกล่องนะคะ อันที่สามสั่งไปแล้วยังไม่ส่งเพราะว่าของของถูกส่งมาจากกรุงเทพนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะจ้าจ้า
อ่าแม่เริ่มสังเกตว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงนี่ตั้งแต่กล่องแรกเลยไหม
จ้ากล่องแรก
แผงที่เท่าไหร่
แผงที่แรก
แผงแรกเลยเหรอแม่
จ้าแผงแรก
มันรู้สึกว่าเป็นยังไงมันเบา
มันเบา
อืม
มันเบาแล้วก็ขาเนี่ยสิงอเห็ดจังสีจังสีได้
จ้ะ
นอนอยู่ที่นอนเด้
ค่ะ
อันงอจังสีได้อ้าว กินแล้ว อันนี้คือเป็นเบาๆบอกพอพอพออันนี้ยาอันผลิตภัณฑ์ไปดีบูนนี่กินไปแล้วเบิดแผงหนึ่งอันข่อยคือเป็นเบาๆตา
เออ
คือบ่ปวด
จ้ะ
แต่ก่อนประท่านได้ท่านเนี่ย แม่สิใส่พ่อนวดให้
อ๋อ
เหยียบให้เหยียบเท่าไรแม่สังเกต
อ่า จ้ะ
ไล่ยังสี่แม่ก็ให้นวดให้ เดี๋ยวนี้แม่ว่าได้ใส่แล้วนวด
อ่า
คือมันเบามันบ่ปวดมันบ่เก็บนอนปีกไปใส่สิกะ
จ้ะ
กะบ่เก็บบ่ปวด
จ้ะ
จ้ะ
ถือว่าเทียบเท่ากับได้ชีวิตใหม่นะคะแม่ทานไปทั้งหมดคือสองกล่องนี้หมดไปแล้วนะคะวันนี้ก็ยินดีที่จะมาแชร์ประสบการณ์อยากบอกให้คนอื่นลองทานดูเนาะ
จ้ะ อ่า จ้ะ
แม่ขานอกจากแม่ทานแล้วมันเห็นผลผลลัพธ์ได้ขนาดเนี้ยเห็นว่าไปแนะนำแม่ได้แนะนำให้ใครทานบ้างนะ
แนะนำให้ไอ้พี่สาวแนะนำเนี่ยให้พี่สาวกินท่านซองหนึ่งนั่นละแผงหนึ่งอ่ะ
อ๋อแผงหนึ่งใช่ไหมพี่สาวแม่ที่เขาทานไปเป็นแผงหนึ่งแล้วเขาว่าดีขึ้นไหม
แผงหนึ่งจ้า จ้าแผงหนึ่งอันเราก็ว่าเบาอยู่
อ๋อจ้ะ
บานี่เราก็อยากทานน้ำอยู่เราก็อยากได้เราก็บ่มีเงินเราก็ว่า ให้ลูก
จ้ะ
ฝากมาให้ก่อนวางสินะ
อ๋อเขารอสตังค์กับลูกเขาก่อนเนาะ
จ้า จ้า
แล้วก็มีใครอีกนะที่แม่แนะนำ
แม่ว่าท่านเนี่ยเป็นเขาไปในบ้านแนวเป็นลูกแนวนี้แม่คนมาจากกรุงเทพเยอะแม่ก็เลยว่าท่านเขาในบ้าน
อ๋อ อ๋อ จ้ะ จ้ะก็ยังไม่รู้ว่าเขาแบบไหนบ้างนะคะอ่า
ค่ะท่านเนี่ยมาแบบไรบ้างท่านแม่ก็สิไป
จ้ะ แล้วก็อะไรนะอ่าเมียผู้ช่วยใครนะเมียใครนะ
แม่ผู้ใหญ่บ้าน
เอาเมียผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมที่แม่แนะนำกัน
จ้าแม่ว่าท่านเนี่ยไปถามเพิ่นอยู่
อ่า
จ้า
แม่ก็ให้เบอร์โทรพรกับเขาไปแล้วแล้วก็โทรมาสั่งซื้อกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ
จ้า
เมียผู้ใหญ่บ้านที่จากการแนะนำนะคะ
จ้าแม่แม่แนะนำ
นอกจากแม่ทานเองแล้วเห็นผลลัพธ์ได้ขนาดนี้ก็มีการแนะนำกับคนที่มีอาการเดียวกันนะคะ
จ้า
ค่ะแม่เชื่อหรือยังว่าที่แม่ดูผู้ให้สัมภาษณ์ที่ที่ดูมาแต่ละคนอ่ะอันนั้นคือลูกค้าจริง
ค่ะ
แม่เชื่อหรือยัง
ค่ะ
เชื่อนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็แม่อยากอยากพรอยากให้แม่บอกกับท่านผู้ชมนิดนึงเพราะว่าส่วนมากที่เขาดูกันเนี่ยเขาจะคิดว่าหนูมาจ้างแม่นะคะ
ค่ะ
อ่าเป็นหน้าม้าเป็นอันนั้นอันนี้นะคะเขาจะไม่เชื่อไงแม่ช่วยบอกกับ้ท่านนิดนึง
โอ ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้มาจ้างเพิ่นบ่ได้มาเป็นหน้ามานะให้ดอก
จ้ะ
ยาเนี่ยกินเดเดเทเดียวเนี่ย แผงหนึ่งหูสึกว่าดีเลย
จ้ะ
ดีดี เพิ่นบ่ได้มาว่าจ้างบ่ได้มาบอกมาว่าให้
เออ
ว่าจังสั่นจังซีหรือแม่แดงกินแม่ไพบูลย์กินเนี่ยมันดีอีหลีเบาอีหลี เข้าเนี่ยบ่ปวด
จ้ะ
งอได้ขึ้นเทิงเฮียนได้แต่ก่อนจีได้กองหัวเข่าขึ้น
ค่ะ
แม่ก็ ซ้ำแม่เกิดใหม่แล้วไปเลยเนี่ยแม่เป็นมาได้สามปีแล้ว
โอ้ยนะ
จ้าสามปี
จ้ะ
เนี่ยปีที่สี่ทรมานมาหาหมอใส่กลับไปแว่งใหญ่กลับไป
ทรมาน อืม
สารคามกับไปไปไสกับไปไปหาหมอโรงพยาบาลหน่อยโรงพยาบาลใหญ่กับไปเบิด
อืม ยอดเลยนะ
ผู้ใดปวดหัวเข่าคือแม่แดงนี่พักกันอวยมากินนะแม่แดงเด้อ
เออจ้า
ขันอยากหัวจักอะเบอร์โทรมาถามแม่แดงก็ได้
อืม
น้ำแม่แดงมี
จ้า จ้า แม่คะถ้ามีคะแนนให้ผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราสักร้อยคะแนนเนี่ยแม่แดงคิดว่าจะให้กี่คะแนนดี
โอ้แม่ว่าก็สิให้เก้าสิบห้ากินอีกกล่องนี่แม่ให้ร้อยหนึ่งเลยขันกินเบิดกล่องที่สามจ้า
คิดว่าจะไปแบบนั้นเลยทุกวันนี้ก็คือไม่ได้ปวดแล้วนี่แม่ก็ไปได้แล้วนี่
บ่แม่บ่ปวดแม่ไปได้แล้ว
อ่า ถือว่ากลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้วนะคะ
จ้าได้ชีวิตใหม่
แล้วตอนนี้คุณแม่สั่งกล่องที่สาม
ขันกินสามจ้า
อืม
สิให้เต็มร้อยเลย
จ้า
จ้าดีดี
นะ
จ้า
ราคาแม่ที่ลูกค้าที่เขาทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์เหมือนคุณแม่นี่แหละที่เขายินดีที่จะมา
ค่ะค่ะ
แชร์ประสบการณ์นะคะแล้วคุณแม่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่ว่าแกทานแล้วเห็นผลลัพธ์และก็อยากจะบอกต่อกับคนที่มีอาการเดียวกันเพราะว่าคุณแม่บอกว่าไปที่ไหนก็เจอคนที่ปวดหัวเข่าเหมือนกันเยอะมากๆเลยนะคะ
จ้า ค่ะอาจ้า
แล้วก็แกก็หมดสตางค์กับการรักษามาสารพัดแล้ววันนี้ทานแล้วเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนได้ขนาดนี้แม่ก็ยินดีที่จะมาแชร์ประสบการณ์อยากให้ลูกค้าท่านอื่นๆลองเปิดใจดูนะคะ
จ้า จ้า
สำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นนิ้วล็อกที่ทำให้ปวดตึงปวดร้าวไปตามเส้นแล้วก็มีอาการชาอ่อนแรงลักษณะอย่างนี้นะคะคือน้ำในไขข้อกระดูกเสื่อมสภาพตามวัยด้วยนะคะอยากให้ลูกค้าลองทานผลิตภัณฑ์ดีบูนอยากให้ผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการตัดสินใจช่วยดูแลนะคะลูกค้าที่สนใจนะคะสามารถติดต่อกับเบอร์โทรที่โชว์ด้านล่างได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็วันนี้พรก็ขอขอบพระคุณคุณแม่แดงมากๆนะคะที่ยินดีมาแชร์ประสบการณ์นะคะได้ขนาดนี้
ค่ะ
ขอบพระคุณมากขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ